สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์ช็อตไฟฟ้านะครับ ของเจ้าพนักงานตำรวจศาลนะครับ จะเป็นยี่ห้อ Titan นะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ ก็จะมีตัวปืนนะครับ กระสุนนะครับ1กล่องก็จะมี8นัดนะครับ อุปกรณ์การชาร์จนะครับ แล้วก็ซองปืนนะครับซองปืนผมก็ติดเข็มขัดนะครับ เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ก็มาดูที่ตัวปืนเลยนะครับ ตัวปืนช็อตไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ Titan นะครับ XP-2 นี่จะเป็นแบตเตอรี่ครับปุ่มปลดแม็ก ปุ่มปลดแบตเตอรี่นะครับพูดผิดนะครับ นี่สวิตช์เปิดปิด ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ เลือกลูกซ้ายขวานะครับ ถ้าจะเอาฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะ เลื่อนตรงนี้นะครับ มาที่ปุ่ม on ถ้าจะเอายิงฝั่งขวานะครับ ให้ดันสวิตช์ตรงนี้ไปที่ปุ่ม on นะครับ ระบบปฏิบัติการก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนการใช้นะครับ ก็ดันสวิตช์เปิด นี่ก็จะโชว์แบตเตอรี่นะครับ ส่วนไฟนะครับก็จะมี ปุ่มตรงนี้นะครับเปิดไฟนะครับ หรือจะกดฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เปิดปิดไฟครับ การเล็งนะครับก็จะมีจุดเดียวนะครับ ไม่เหมือนเทเซอร์นะครับ กระสุนก็จะออก ปุ่มแดงจะเป็นตัวระหว่างกลางของกระสุนนะครับ ลักษณะประมาณนี้ ส่วนการช็อตนะครับ กด1ครั้งนะครับช็อตประมาณ5วิครับ เปิดระบบ1ครั้งนะครับ จะช็อตได้3ครั้งนะครับ คือรวม15วิหลังจากนั้นระบบจะตัดการทำงานนะครับ ถ้าจะทำการช็อตต่อไปก็คือปิดและเปิดใหม่นะครับ เหตุผลนะครับที่ว่าให้3ครั้งเพื่อความปลอดภัย ของผู้ถูกช็อตนะครับ จะเป็นระบบ ความปลอดภัยนะครับ ปุ่มอาร์คของไฟไม่มีนะครับ ปุ่มอาร์คของอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าไม่มีนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าของเจ้าพนักงานตำรวจศาลครับ